ก็สวัสดีครับเพื่อนๆก็ วันนี้ก็ วันศุกร์ที่สี่ สิงหา หกหก ตื่นเช้าขึ้นมาอากาศดีๆนะฮะแจ่มใสก็ เราก็มาออกกำลังกายกันสักนิดหนึ่งนะฮะ เราผู้สูงวัยเราไม่ต้องไปออกอะไรมา เมื่อสักครู่ก็ไปเดินมาแล้วนะครับประมาณสัก สี่ร้อย สองร้อย สามร้อยนะเมตรนะ วอร์ม เสร็จแล้วเราก็มาออกกำลังกายกันสักนิดหนึ่งนะฮะ ด้วยท่ากายบริหาร คราวที่แล้วก็ ผมก็ได้บอกไปแล้วสามท่าของการเล่นกายบริหารของเรานะคนแก่คนผู้สูงอายุเราก็ ไม่ต้องไปเล่นอะไรมากมาย รุนแรงนะฮะก็ ยืดเส้นยืดสายนะ ให้สุขภาพเราแข็งแรงดีก็โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูกัน วันนี้เรามาดูต่อ นะครับ เอาสักหน่อยนะ ครับสำหรับ เราก็ จะเริ่มด้วย นะครับการวอร์ม ตัวเล็กๆน้อยๆนะครับ ก่อนที่จะเข้าท่าเตรียม ท่าแรกนี้ก็เป็นการ ยืดไหล่นะ ท่านใดที่ไหล่ติดก็ ลองทำดูนะครับ อยู่ในลักษณะท่ากาดนะกาดเหมือนนักมวยแล้วก็ โยกไปข้างหน้านะครับไม่ต้องโยกไปข้างหลัง ครับ เหวี่ยงแขนไปข้างหน้า สลับกันไป อาอาจจะเป็นข้างละสิบครั้งยี่สิบครั้งแล้วแต่นะครับจนกว่า ไหล่ไหล่ไหล่เราที่มันปวดแล้วก็ติดนะฮะก็มันจะหลุดหายไปนะฮะ ท่านี้ก็เรามาบิดลำตัวสักหน่อยนะ <laughs> บิดลำตัวแล้วก็ ให้ร่างกายมัน มีการเคลื่อนตัวนะก็จะไม่เจ็บไม่ปวดตาม หลังตามขาตามแขนนะฮะก็ ท่านี้นะครับ เป็นท่ากางแขนบิดลำตัวนะฮะ ถ้าเราเหนื่อยเราก็พักสักนิดนึงนะครับโยกโยกนะฮะ ท่าต่อไปก็จะเป็นท่าก้มล้วงนะฮะ ท่าก้มล้วงนี้ก็มันก็จะ ทำให้เรา เอวเรานะฮะ ที่เคยปวดเคยอะไรก็จะหายนะ ก็จะบรรเทาขึ้นมา แต่ก็พยายามอย่าทำให้ลึกนะครับทำเท่าที่ทำได้ เราไม่ใช่คนหนุ่มนะฮะที่จะล้วงเข้าไปจนลึกนะฮะตามจริงแล้วก็ต้องล้วงจนลึกนะ เมื่อทำเสร็จแล้วเราเหนื่อยเราก็พักสักนิดนึงนะ โยกโยกวอร์มวอร์มไปนะฮะ ก็ แล้วก็มาทำต่อนะ เราไม่หักโหมนะครับเราเป็นผู้สูงอายุ สำหรับท่าต่อไปก็เราก็มาเล่น บิดลำตัวนะฮะ ก้มตัวตีศอกมันจะบิดนะหัวไหล่แล้วก็ เราก็จะตีสลับข้างซ้ายข้างขวาสลับกันไปนะฮะข้างละ นะ นะสลับกันไปแล้วแต่ท่านจะนับนะครับเอากี่ครั้งก็แล้วแต่ ความเหมาะสมนะฮะที่คิดว่าตัวเองพอแล้ว ไม่จำเป็นต้อง เยอะมากมายนะ เราผู้สูงอายุนะครับไม่ต้องไปนับเป็นยกหรือนับเป็น นับเป็นหนึ่งสองสามไปเลยนะก็เอาสักยี่สิบครั้งก็หนึ่งสองสามซ้ายขวาซ้ายขวาสลับกันไป อ่ะเสร็จแล้วเหนื่อย <coughs> ก็ หายใจสักหน่อยนะ ก็ วอร์มวอร์ม นะครับขยับแข้งขยับขา แล้วก็เล่นต่อเนื่องนะครับเราต้องเล่นต่อเนื่อง นี่แหละครับผู้สูงอายุ เราจำเป็นอย่างมากเลยจะต้อง มีการออกกำลังกายบ้างนะฮะไม่นะ ขนาด เราเองออกกำลังกายทุกวันแล้วก็ ก็ยังมีความอ้วนอยู่นะ พุงออกโยเลยนะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรแต่ขออย่างเดียวสุขภาพ ยังแข็งแรงอยู่จิตใจ ยังเบิกบานอยู่นะ ถ้าต่อไปก็เป็นกางแขนพาดแขนสลับขานะฮะก็กางแขนลงมาก็ นำแขนไปแตะขาสลับกันไปนับไปนะครับ หนึ่งสองสามสี่หรือหรือยังไงก็ได้ อ่า หรือจะนับเป็นยกคำว่ายกก็หมายว่าหนึ่งสองสามแล้วก็มาหนึ่งหนึ่งสองสามก็มาสองหนึ่งสองสามมาสาม นั่นคือการนับเป็นยกแต่เราไม่ต้องละฮะมันสับสน เรา นับหนึ่งสองสามนะ ท่านี้ก็เป็นการโยกตัวหมุนตัว ให้ทุกอย่างเขย่ามันเข้าที่ <laughs> หายเจ็บหายปวดนะครับ อันนี้คือการออกกำลังกายตอนเช้านะ ของผู้สูงอายุนะครับ ออกเบาๆแล้วก็เดินนะ อาจจะมีการเดินแล้วก็เขย่าตัวจ็อกกิ้งบ้างอ่าเพิ่มเติมอีก ถ้ายังไม่เหนื่อยก็จ็อกกิ้งบ้างนะ จ็อกกิ้งให้น้ำหนักมัน เคลื่อนเคลื่อนหน่อยนะ <laughs> จ็อกกิ้งก็คือการวิ่งเหยาะๆนั่นเองนะครับ ก็คลิปวันนี้ก็ คงจะให้ แชร์ความรู้ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆให้กับเพื่อนๆได้ดูได้ฟังกันนะครับก็ เป็นการออกกำลังกาย นะครับ ในตอนเช้าของผู้สูงอายุนะฮะและทุกท่านนะครับได้ทุกทุกวัยนะฮะ ในการออกกำลังกาย ครับแต่ถ้าเป็นคนหนุ่มคนสาวก็อาจจะ ทำได้เยอะหน่อยนะครับก็ไม่เป็นไร นะครับ สำหรับท่าเมื่อกี้เนี่ยเขาเรียกท่าเอี้ยวตัวไปทางข้างครับยกมือขึ้นข้างบนนะ อย่าลืมนะครับก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่เห็นคลิปนี้ก็ ตื่นเช้ามาก็อย่าลืมออกกำลังกายกันนะครับก็ ยังไงก็ รักษาสุขภาพทุกคนนะครับ ครับก็ขอบคุณมากที่ชมคลิปนี้นะครับ
อย่าลืมนะครับตื่นขึ้นมาออกกำลังกาย
ยังไงก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะฮะก็
เช้า เราโดยเฉพาะเราผู้สูงอายุนะครับ
พบไว้หน้านะครับ เราจะมีอะไรหลายๆอย่างมาให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ
โอเคนะครับ สำหรับเช้าวันนี้
ครับขอบคุณครับ